ครับเป็นแอมป์ปลั๊กนะครับผม Vox นะครับรุ่น Metal นะครับรุ่นนี้เจ๋งมากๆนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมของทาง Vox นะครับเป็นแอมป์ปลั๊กที่ยอดนิยมตลอดกาลนะครับตั้งแต่ นานนะครับจนถึงปัจจุบันก็จะเปลี่ยนโฉมหน้านะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบเหล็กๆนี้นะครับโอเคเสียงคุณภาพโอเคนะครับนี่ผมเสียบเป็นกีตาร์ single coil นะครับSquier นะครับ single coil หมดเลยนะครับเรื่องจี่อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เหมือนนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับก็คือตัวนี้นะครับก็จะมีการปรับตัวนี้ก็คือเป็นช่องหูฟังนะครับ เวลาเราเสียบกีตาร์นะครับก็เสียบไปตรงรูแจ็คปกตินะครับแล้วก็ต่อหูฟังนะครับผม ต่อหูฟังก็คือฟังเอาหูฟังใส่นะครับไปเล่นในทุกที่นะครับพกไปแค่นี้นะครับ ก็เสียบหูฟังเล่นในทุกที่นะครับอยู่บนรถก็เล่นได้นะครับอันนี้ก็มี volume นะครับ โทนนะครับผมแล้วก็เป็น gain นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเอฟเฟกนะครับนี่ข้อรุ่นเจ๋งนะครับมีปุ่มเอฟเฟกนะครับก็จะมี chorus นะครับ delay reverb นะครับ3อันนะครับให้เราเลือกเนาะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ แล้วช่องนี้นะครับเป็นช่องเอาเพลงเข้านะครับเป็น aux in ช่อง aux นะครับ AUX นะครับเป็นแจ็ค 3.5 นะครับก็เปิดเพลงเข้ามาได้นะครับเปิดเพลงมาซ้อมแจมได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับกดค้างจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับถ้ากด1ทีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยกดผมกดไปเรื่อย เขียวก็จะเป็น distortion นะครับอันนี้ก็จะเป็น แนวเป็น เมทัลหน่อยอันนี้ก็เป็นแบบ เขาเรียก insane แบบหนักๆหน่อยนะครับประมาณนั้นหน่อยลองฟังกันดูนะครับผมก็เล่นไม่เก่งนะครับคร่าวๆแล้วกันเนาะ test เป็นเล่นคอร์ดคร่าวๆแล้วกันอย่างนี้นะขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงนะครับ อย่างนี้น่าจะพอมองเห็นนะครับโอเคเราเน้นไปที่ตัวนี้นะครับส่วนเสียงก็ ทุกอย่างควบคุมจากตัวนี้นะครับผมต่อเอาออกไปที่ลำโพงนะครับ ก็เปรียบเสมือนหูฟังเรานั่นแหละครับ test เป็นการ test สินค้าด้วยนะครับ โอเค อันนี้ พอเราสับเล่นตัวล่างก็จะจี่นิดนึงนะครับ อันนี้สีแดงนะครับต่อไปเป็นสีเขียวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสีส้มนะครับ ก็ แตกหนักทุกอันนะครับผมทีนี้เรามาลองเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าเสียงคลีนมันก็จะหวานได้เหมือนกันนะครับ ผมจะลดเกณฑ์ลงนะครับลดเกณฑ์เหลือสักประมาณสักเบอร์ เราเล่นเป็นเสียงคลีนอันนี้เป็น overdrive ลองสีส้มสิ สีแดง ผมว่าสีส้มเสียง clean เพราะนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ก็เป็นสามารถเป็นเสียง clean ได้นะครับ ปรับ gain น้อยๆนะครับ แล้วก็เร่ง volume ขึ้นนะครับ ก็เป็นเสียง clean ได้เนาะ แล้วก็ปรับโทนเพิ่มสักหน่อย เดี๋ยวเราจะมาใส่เอฟเฟกต์กันนะครับ อันแรกจะเป็นเสียง อันนี้เป็นเสียงอะไรเอ่ย กดเป็น อันนี้เป็นเสียงคอรัสนะครับ คอรัสเขาจะตั้งไว้นะครับ เราตั้งค่าไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็น delay นะครับ delay ก็ใช้ได้นะ อันนึงก็จะเป็น reverb นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กดไปสีเขียว ก็แตกประมาณนี้นะ ถ้าเราอยากให้มันแตกหนักก็เพิ่ม gain ครับ ประมาณนี้นะครับผมใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้นะครับของ 2D นะครับ ตัวนี้ โอเค เวลาปิดก็กดค้างนะครับ จบครับผม ขอบคุณครับ